สวัสดีครับทุกท่านผมคุณเมืองนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง Nutty Boy Channel นะครับ อันนี้ก็วันนี้ผมก็จะมาแจกเซฟ เป็นเซฟ starter คือเริ่มต้นมาก็จะมีของให้อยู่ในกล่องเล็กน้อยนะครับ ก็ จะได้แบบว่าเล่นได้อย่างแบบ สบายใจโดยที่แบบไม่ต้องมานั่งหาของอะไรวุ่นวายในช่วงแรกนะครับ ผมก็ทำเป็นเซฟ starter ไว้ให้นะครับ คือไม่ได้อัปเกรดไม่ได้ซื้อของไม่ได้อะไรทั้งสิ้น ก็จะมี ของมาให้นิดหน่อยในกล่องนะครับ นี่ ก็จะมีของมาให้นิดหน่อยในกล่องนะครับ แล้วก็ ผมจะซื้อหนังสือมาให้3เล่มเลยนะครับ ส่วนของอุปกรณ์ก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เป็นของเริ่มต้นทั้งหมด นะฮะ แล้วก็จะโหลด quest มาให้ด้วยนะครับ นี่ เพื่อนๆที่อยากจะไปเล่น Event Quest กับคนอื่นก็นี่ผมโหลด quest ไปแล้ว โอเค ก็จะมี quest อาคันทอ มีฟัตลิส มี ฟัตลิสอ่ะขาวแดงดำ มีครบหมดนะครับ ตัว G นะฮะ แล้วก็ยามะก็มี โอเค นี่ประมาณนี้นะครับ ทั้ง quest ของ quest event ที่โหลดมาให้ของเวอร์ชัน US กับเวอร์ชัน EU จะเหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยนะ ทั้ง EU และ US เหมือนกันหมด โอเค ทีนี้เราไปดูของเวอร์ชันญี่ปุ่นกัน แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับว่า นี่ ผมไปฟาร์ม point มาให้หน่อยนึง ตอนนี้ก็จะมี point เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 20,000 นะครับ คุณจะไปทำอะไรก็แล้วแต่คุณนะ แต่เงินผมไม่ได้หาไว้ให้นะครับ มีอยู่700กว่าบาท โอเค แต่ว่าเตรียมของไว้ในกล่องแทนนะครับ ผมไม่ได้เปิดเวอร์ชัน EU ให้ดูนะ เมื่อกี้เป็นเวอร์ชัน US เพราะว่า EU กับ US มันเหมือนกันอยู่แล้ว เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเปิดให้ดูนะ อันนี้มาเปิดเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นให้ดู ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ มี point อยู่ประมาณ 20,000 นะครับ มี point อยู่ประมาณ 20,000 แล้วก็เงินเหลืออยู่ 700 กว่าบาทนะครับ ของในกล่องก็จะเตรียมไว้ให้เล็กน้อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเตรียมของอะไรมากมายด้วยตัวเองก็ผมเตรียมของไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นิดนึง คือคุณเอาไปเล่นได้เลยนะครับ โหลดเอาเซฟนี้มา เอาไปติดตั้ง โหลดเกมมา คุณเปิดเกมมาแล้วคุณก็จะมีของอยู่ประมาณนี้เลย เอาไปเล่นได้เลย quest หมู่บ้านผมเล่นไปให้หน่อยเดียวนะครับ ไม่ได้ไกลมาก เพื่อนๆก็เอาไปเล่นต่อกันได้เลยนะครับ นี่ ผมเคลียร์แค่1ดาวนะ แล้วก็ตั้งแต่2ดาวเป็นต้นไปคุณก็ไปเล่นเอาเอง 1ดาวมันเป็นแค่แบบเหมือน tutorial อ่ะ ผมก็เลยเล่นไปเลยแล้วกัน แล้วก็ ในห้องออนไลน์นะครับ ผมโหลด quest ไปให้1อัน ของเวอร์ชันญี่ปุ่นผมโหลด quest ไว้ quest เดียวนะ เพราะว่ามันมี quest exclusive ของเวอร์ชันญี่ปุ่นเท่านั้น อยู่ quest เดียว คุณก็เอา quest นี้ไปเล่นกับเพื่อนแล้วกันนะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอจบวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ดูว่า ต้องเอาโหลดไฟล์อะไรไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์อะไรนะครับ โอเคครับ มาดูกันว่าจะต้องเอาไปไว้ที่ไหนนะครับ ผมสมมติว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองโหลดตัวเกมอะเวอร์ชันอะไรมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าผมโหลด ตัวเกมเวอร์ชัน EU มา ผมก็ โหลดอันนี้มานะครับ เวอร์ชัน EU Save แล้วก็แตกไฟล์นะครับผม ก็จะได้นี้มา เพื่อนๆก็เอาอันเนี้ยไปใส่ไว้ในโฟลเดอร์ Save Data นะครับ ถ้ากลัวว่าจะทับเซฟที่ตัวเองเล่นไว้แล้วก็ backup เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับ ไปก๊อปโฟลเดอร์อันเนี้ยของตัวเองเก็บไว้ก่อนก็ได้ แล้วก็เอาโฟลเดอร์ของผมไปวางนะครับ โอเค ก็ ในขั้นตอนเดียวกันเวอร์ชัน USA กับเวอร์ชัน Japan ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็เอาไปไว้ในโฟลเดอร์ Save Data ก็เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเปิดเกม หลังจากที่เพื่อนๆเปิดเกมขึ้นมา ก็ให้ไปนอนที่เตียงก่อนทีนึง เพื่อให้มัน เราต้องกดเซฟก่อนทีนึงอะ เพราะว่าเวลาในเครื่องของผมกับเวลาในเครื่องของคุณมันไม่ตรงกัน มันจะต้องเซฟก่อนทีนึงเพื่อให้สามารถเล่นเกมได้อย่างปกตินะครับ ก็เท่านี้แหละครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไป ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับ เซฟ ทำเป็น starter save ให้เพื่อนๆโหลดไปเล่นกันได้เลยนะ ก็ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะครับ